ถัดมาคุณพิมพลอย สอบเป็นพวกนิติกรนี้ยากมากไหมถ้าเทียบกับสอบเนหรือสอบตั๋วทนาย ก็ นิติกรมันก็มีหลายอันน่ะนิติกรของหน่วยงานราชการกับ นิติกรอัยการอย่างเงี้ยถ้านิติกรอัยการก็มันก็จะมีลำดับเขาก็ฮิตสอบกันเนาะก็จะสอบยากกว่าหน่อยนะคะ สอบนิติกรก็จะมีแบบว่าตำแหน่งนิติกรที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็น ลูกจ้างกับนิติกรที่เป็นข้าราชการอย่างเงี้ยการสอบก็ จะยากแตกต่างกันนะคะ แต่คิดว่าถ้าตั้งใจจริงก็ไม่เกินความสามารถนะคะ
ผมจะให้หลักคิดง่ายๆนะคือ เราแทบไม่ได้มาสนใจหรอกอะไรมันยากมันง่าย <laughs> สิ่งที่ต้องถามตัวเองคือจะทำเปล่า คือจะเป็นอะไร ที่เหลือคือใช้ความพยายามนะจุดที่สำคัญเนี่ยก็คือ มันต้องเลือกทางตัวเองให้ชัดเพราะที่ถามมาเนี่ยคือจะสอบนิติกรด้วยจะสอบเนด้วยจะสอบตั๋วด้วยคือมันต้องมีเส้นทางของชีวิตที่ชัดเจนซะก่อน เพราะไม่งั้นเนี่ยมันสอบหัวแตกนะคือถ้ายิ่งเราหัวไม่ดีอ่านหนังสือได้ไม่เร็วอะไรอย่างเงี้ยแล้วเราสอบหลายอย่างเนี่ยเราก็ยิ่งเสียเปรียบนึกออกไหมครับฉะนั้น ยากไหม นะไม่ใช่ข้อที่ต้องมาพิจารณาข้อที่ต้องพิจารณาคือจะทำอะไรอย่างน้อยคือต้องบอกตัวเองให้ได้ก่อนว่าฉันจะ เป็นราชการหรือจะเป็นเอกชนนะยังไม่รู้จักเป็นอะไรก็แล้วแต่แต่อย่างน้อยคือต้องตอบตัวเองให้ได้ว่าฉันจะรับราชการจะเป็นเอกชนถ้าฉันจะรับราชการคุณก็ต้องมุ่งสอบภาคกแล้วก็มุ่งอ่านหนังสือสอบนิติกรเอาให้มันได้ซะก่อน <laughs> นะครับยังไม่ต้องคิดเรื่องการสอบทนายว่าคุณไม่ได้อยากจะไปว่าความคุณไม่อยากเป็นเอกชนนี่ ใช่ไหมล่ะ นะครับแต่ถ้าเกิดยังไม่รู้ มันก็ต้องสอบทั้งสองอย่างคือทั้งสอบ นะนิติกรแล้วก็สอบทนายแต่ต้องเข้าใจว่าการสอบนิติกรสอบทนายคือการสอบเอางาน เราก็ต้องดูอีกว่าที่บ้านเรามีตังค์ไหมล่ะ ถ้าที่บ้านเรานะไม่ได้มีตังค์พร้อมส่งเราต้องหาเลี้ยงตัวเองมันก็ต้องมุ่งการสอบราชการการสอบทนายเพื่อเอางานมาก่อน นะเนมันก็ต้องไว้ที่หลัง แต่ถ้าเกิดที่บ้านพร้อมส่ง ก็สอบเนก็ ทำควบคู่ไปได้นะครับฉะนั้นไม่ต้องพิจารณาว่าอะไรยากกว่าแต่ก็จะมีข้อคิดง่ายๆนะครับคือการสอบนิติกรเนี่ย มันไม่ใช่การแข่งกับตัวเองมันคือการแข่งกับคนอื่น ฉะนั้นเนี่ยคู่แข่งมันก็จะเยอะแต่ว่าการสอบทนายสอบเนเนี่ยมันไม่ได้แข่งกับคนอื่นนะมันแข่งกับตัวเอง มันอยู่ที่คะแนนสอบของตัวเรานะครับอันนี้ก็เป็นข้อที่ไว้พิจารณานะครับ